สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเจมส์บอลเหมือนเดิมครับวันนี้ ผมท่าไอยาบำรุงฮอร์โมนฮอร์โมนยางไปครับก็สิลองมากรีดให้เบิงแล้วมันนี่สิจับมีแบบทีๆครับจับมีแบบสั้นๆและกรีดทีๆมาเบิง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  เป็นเทคนิคใหม่อีกเทคนิคหนึ่ง ไม่ใช่ดอก ต้นนี้แล้วถ้ากรีดทีแล้วมันออกดีเนี่ยฮะจับผมจับมีดสั้นๆนะ แล้วก็ซอยทีแบบซอยซอยดูๆอ่ะ อุ้ยสื่อทาฮอร์โมนน้ำยางแล้วออกดีชิบหายเลย ไป ไปเรื่อยๆอย่าหยอง ปึ๊บ ถ้าเกิดเราไม่ซอยถี่ล่ะเรากรีดแบบปกติล่ะ จิกจิกหัวก่อนแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กี่โคตรสวย โอ้ยเฮ้ยกี่นี้ออกดีว่ะ อืม โอ้ยอย่าเละตุ้มเป๊ะได้เหรอลูก อืม ไม่ออกกันนะ เดี๋ยวเอาข้างนะลูก เฮ้ยกิ่งนี้ทำไมสวยจังวะ ไหนกูลองซอยถี่อีกรอบดิ ปึ๊บปึ๊บ ซอยถี่นะลูกซอยถี่นะลูก ซอยถี่นะลูกซอยถี่ เฮ้ยก็ออกอยู่เห็นป่ะ เนี่ยแล้วผมท่าฮอร์โมนยางอ่ะออกโคตรดีครับแนะนำเลยแนะนำเลย ออกดีจริงปกติแป้งเนี่ยสิบ่บ่ค่อยออกปันใดเด้ ออกโคตรดี ชึบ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 หนึ่งชึบชึบชึบ อึ๊บ เฮ้ยออกดีจริงอ้วนดู ดูดิ เฮ้ยปกติแปลงนี้ออกไม่ดีขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของดีของดีจริงของดีจริงแนะนำแนะนำ แนะนำทุกผู้ทุกคน โอ้ยนี่ต้นน้อย จิกก่อน ปั๊บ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  ซอยทีทีครับซอยทีทีซอยรัวๆโอ้ซอยทีเมื่อยว่ะ นี่ต้นน้อยๆยังออกอ่ะดูดิ เห็นนะ เฮ้ย ของดีของดี แนะนำให้ใช้ต่อ สีสวยต้นนี้ โอ้ยฝีมือการกรีดสวยอยู่เด้เห็นไหม อืมจิกหัวแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเค ไม่โดน เข่าซ้ายเอ้ย เข่าซ้ายพอดี เบิ้งครับเบิ้งครับใครว่าผมกรีดเขาเนี่ย ฮึบเพีย ฮึบเพีย ยอดโคตรเก่งโคตรโดน นี่เนี่ย <coughs> นี่อะไรเนี่ย นี่โคตรน่าเล่นเลย ตัวนี้ ตัวนี้กรีดสีไม่ได้สีไกล อุ้ยเฮีย เฮียไหลตามมากูกี่บ่ทัน อืมไม่เข้าตา เมื่อกี้เห็นไหมว่า กี่เข้ามาแบบไหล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 ไม่ทันอะ กี่ไม่ทันอะไหลไหลไหลแซงมีดเขาเรียก ทำไมมันสุดยอดจังวะ ที่ฮอร์โมนยางดีจริง ออกดีออกดีครับออกดีไหลเลยเบื้องนี้ต้นน้อยๆนี่ปกติสิบออกด้วยนี่ ชึบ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  อึ๊บ นี่ปกติต้นน้อยบ่ออกด้วยนี่ อืม ขาววัง มีคนบอกว่าเอ้ยทำไมขาวจังน้ำยาง อย่าได้ครับอย่าไปเล่นได้ครับ นี่ตอนนี้มันไม่ออกอ่ะ อันนี้เขาเรียกเอิญว่าหนาตายมั้งเนี่ยครับแนวนี้ เขาเอิญว่าหนาตาย เป็นสปีด ว่ามีอะไรติดหน้าเขาไหมไม่มีนะ ไม่มีหรอกนะ อ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ <coughs> เนี่ยมันเป็นหน้ายางที่แบบ แปลกๆว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตาเนี่ยเห็นตาไหมเนี่ย กินหัวเอากันกู เบามือลูก ปึ๊บโอเค กีแบบเบาๆบางๆ ขั้นหนา แป๊บไปเรื่อยไป <coughs> ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วมั้งสวยๆ จิกหัว พึบพี่แล้ว พึบ จ้างเดี๋ยวนะครับจ้างเดี๋ยวนะครับผู้ใดอยากทำไร อยากแบบ โคนต้นยางทิ้ง สามสี่มีดอะโคนต้นยางโค่นแน่เลย ไม่ดูได้แค่นี้เองแต่นี้มันได้สองโจกแล้ว จิกหัวปึ๊บ ซอยที เหี้ยซอยทีโคตรหนุกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกรีดยางหนุกจริง นี่เราออกไหลไหลเงี้ยโคตรหนุกอะ สังเกตบ้างอะไหลทุกต้นบอกเลย นี่นี่กรีดปกติกรีดปกติปกติ ชึบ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  ชึบ เป็นไงครับฝีมือผมพัฒนาขึ้นไปครับ ผู้ใดที่เบิ้งคลิปช็อตผมหลายๆอ่ะแต่ก่อนมีแต่คนดราม่าผม เราก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ โอเคทางนี้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ชึบ ชึบ นี่ต้นต้นนี้ต้องวางมีด ต้องกดข้อเบาๆ โอเค ต้นนี้มันไม่ค่อยออกอยู่แล้วล่ะ มันต้นน้อยนะเข้าใจได้อยู่ อีกสามต้นครับอีกสามต้น ยืมกันกันยืมกันกันสามต้น อึ๊บ จิ้ม จึ๊บหมุน เหมือนจะยังไม่เข้าหน้าเลยมั้งเนี่ยมันยังไม่เข้าเข้าทรายมาเลยมั้ง ต้องใหญ่ต้องหนักกว่านี้เหรอ อ๋อต้นมันสั้นต้นมันน้อย อึ๊บ อ่ะต้นน้อย เนี่ยผมพิงบ่ได้อะเนี่ย ใช่ละตัวนี้แล้วกัน อืม อืม รู้สึกว่าต้นนี้มันไม่ค่อยออกดีครับมันน่ะสิเพื่อละ โดน ต้นอ้อยย่างไป ต้นต่ำที่ไหน โอเคครับก็คลิปนี้จบสำเร็จแล้วครับไอ้ ผมมีอย่างไรคลิปนี้รู้สึกว่าผมกรีดยางพัฒนาขึ้นเก่งหลายขึ้นเยอะ ก็จังไหนคลิปหน้าครับพอกันไหม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ